นานๆทีถึงจะมีโอกาสได้หยิบ carry เลยกะว่าจะเอาไวโอมาโชว์เทพสักหน่อยแต่น้อยแค่เริ่มต้นเกมมาก็ถูกลิลาน่ามาเก็บคาป้อมไปซะแล้วจ้าแต่ว่าเจไม่แคร์ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ว่าแล้วหลังจากที่ป่าฝั่งตรงข้ามไปเอา Dark Slayer ได้เจก็เลยมาช่วยกับอลิสเอา Abyssal Dragon มาแทนแน่นอนว่าพวกเราก็ได้ buff นี้ตามที่หวังแต่หลังจากนั้นดันเกิดช็อตที่ทำให้เจต้องคิดอีกโดยมันเริ่มมาจากการที่เจกลิ้งเข้าไปลาดเอา creep ป่าของทีมฝั่งตรงข้ามมาได้แต่ขณะที่กำลังจะถอยกลับกลายเป็นว่าถูกลิเลน่ามาปิดเข้าให้แล้วเป็นไงล่ะจ้าสรุปเจก็เป็นหนังหน้าไฟถูกตบจนขิดไปคนแรกของ team fight เลยซึ่งก็ไม่ต้องเสียใจไปนะจ๊ะเพราะหลังจากนั้นแล้วเจก็มีเพื่อนร่วมทีมที่ตามกลับบ่อไปเป็นขโยงได้แก่ทอนกับพระแม่กาลีที่ถูกเพนเก็บเป็น double kill ของนางไปและแม้อริสกับเวเลจะหนีเข้าป้อมมาแล้วแต่ว่าเพนก็ยังไม่ยอมรามือตามมาปิด kill พวกเขาไปจนสุดท้ายนางก็ได้ quad kill แรกของเกมมาครอบครองแต่บอกเลยว่าเพนเนี่ยเล่นได้ดีมากจนกระทั่งจังหวะนี้ที่ทีมพวกเจ๊กำลังจะ dive ป้อมบนของพวกเขาอยู่อารามลืมดู minimap รวมถึงไม่มีใครโซนพื้นที่กว่าจะรู้ตัวภัยพิบัติมาถึงตัวแล้วก็สายเกินไปแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เจ๊ขิดโอ้ holy shit เจ๊คือตุยเย่ไปสามแล้วทั้งที่ kill อะไรไม่ได้ด้วยเหตุนี้เจ๊ตัดสินใจออกเคียวมาแต่ว่ายังไม่ทันได้ใช้ก็เกิด fight นี้ขึ้นโอ้ยใครจะไปคิดล่ะจ๊ะหนูว่าอยู่ดีเจ๊จะสามารถเก็บทั้งเพนทั้งอาญาเป็น double kill ของตัวเองได้แถมยังตามไปปิดเอมิลี่ส่งท้ายไว้ตายอยู่ดีกลายเป็นว่าเจ๊ได้ triple kill เฉยเลยแต่ด้วยผลของ fight นี้ก็ทำให้ทีมของพวกเจ๊กลับมาสามารถลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งโดยพวกเราก็ได้ป้องกันว่าเขาอย่างไม่ยั้งรวมถึงยังไม่ลืมที่จะมาเอา Dark Slayer ตัวนี้ด้วยแต่ช็อตนี้เองจะหนูอยู่ดีเพนก็เปิด ulti เข้ามากลางวง fight แต่ขอโทษค่ะรอบนี้เจ๊ไม่ตุยเย่ไปเพราะเจ๊มีเด็ดของเคียวอมตะเอาไว้ใช้ทำให้เจ๊สามารถสวนเพนคืนกลับไปสุดท้ายกลายเป็นว่าเพนขิดแทนจ้าหนูหลังจากนั้นเจ๊ก็กลับไปรีเลือดที่บ่อก่อนจะรีบเข้ามาเติม team fight ที่กำลังเกิดขึ้นที่เลนกลางโดยขณะนั้นกาลีกำลังยิงมหา super missile อยู่จู่ๆเพนก็เปิด ulti เข้ามากลางวง fight ก่อนจะถูกเจ๊สอยที่เดียวกลับบ่อทางลัดไปและด้วยความสูญเสียนี้จะทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามล่าถอยไปและนั่นทำให้ทีมของเจ๊มีโอกาสจะเอา Dark Slayer ตัวนี้แม้ว่าในขณะเดียวกันเทลจะเอา Holy Dragon ไปได้ว่า wave Vanguard ที่พวกเจ๊ได้ก็มากเพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเราสามารถ dive ป้อมกลางของเขาไปจนถึงป้อมกลางชั้นในและจังหวะนี้แม้เอ็มลี่จะเปิด ulti เข้ามา fight เพราะว่าก็ถูกทีมของพวกเจ๊สวนกลับไปจนขิดแบบไม่เป็นท่าเลยชะจนูนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เขียวอมตะช่วยชีวิตเจ๊ไว้ว่าแล้วเจ๊ก็รีบชิ่งออกจาก team fight หลังจากนั้นป้อมของทีมโปเจ๊ก็ถูกไร้สวนคืนกลับไปทว่าก็ไม่น่าหนักใจอะไรเพราะนาทีนี้มาถึงนาทีที่ God Slayer เกิดแล้วแน่นอนว่า God ตัวนี้สำคัญมากดังนั้นทีมโปเจ๊จึงไม่พลาดที่จะโซนพื้นที่เอาไว้แต่ถึงอย่างไรการทำเลนก็สำคัญด้วยอยู่ดีด้วยเหตุนี้ teammate บางคนของเจ๊ก็เลยแยกไปทำเลนก่อนที่พวกเราจะกลับมาซุ่มอยู่ในพุ่มรออยู่ไม่นานเวเรก็เจอจังหวะสวยมันจึงกระโดดเข้าไปใช้ ulti ช่วยเปิดไฟอลิสเองรีบปา ulti ลงไปและแม้เวเรจะถูกเพนเก็บไปได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเจ๊สามารถสอยลิเลียนาแลกกลับมาได้เช่นกันและแล้วจังหวะนั้นอยู่ดีๆเพนก็เปิด ulti ไปแนวหลังของทีมเจ๊จังหวะนั้นเพนคงอาจจะมีจุดประสงค์ล้วงป่าทีมเจ๊ ว่า mission แสนเท่นี้กลับไม่สำเร็จจนเป็นเหตุให้ทั้งเพนและอาญาถูกส่งกลับบ่อตามลิเลียนาไปในเวลาที่ไล่เลี่ยกันบอกเลยจะหนูว่านาทีนี้ทีมพวกเจ๊พร้อม fight ขั้นสุดดังนั้นเมื่อเห็นว่าเอมิลี่ยังรอดชีวิตอยู่พวกเราจึงไม่หยุดที่จะวิ่งไล่ตามและด้วยความที่อลิสปา ulti ชะลอใส่เอมิลี่จึงทำให้เจ๊ตามมากลิ้งปิดเอมิลี่ไปได้ทันและแล้วผลของ fight นั้นก็เหลือแค่เทลอันนัสคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตแล้วเหลือเทลคนเดียวแบบนี้จะเหลือละจ๊ะไม่เหลือนะสิหนูว่าแล้วโดยที่ไม่ต้องรอ God Slayer อีกต่อไปทีมของพวกเราก็มารวมตัวกันก่อนจะช่วยส่งเทลอันนัสกลับบ่อไปได้หลังจากนั้นทีมของพวกเราก็ช่วยกันขึ้นบ้านใหญ่ของพวกเขาแล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุด อุ๊ยตายไว้กรี๊ดเลยหนูไอ้ละโคตรภาคภูมิใจเพราะแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่เจ๊หยิบ carry และสามารถพลิกกลับมาชนะได้ทั้งนั้นที่ตอนแรกรอแรกเกือบตายว่าแล้วก็โคตรดีใจว่าในที่สุดเจ๊ก็มีพัฒนาการขึ้นบ้างไงล่ะเธอ